สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิมาซ้อนฮวก ซ้อนไปสองสามเทื่อแล้วล่ะพี่น้อง ได้หลายโลแล้ว มื้อนี้สิซ้อนไปวางไว้บ้าน พอดีแม่บ้านว่ามีคนสั่ง เอาไปประมาณ 10 โลนี่ล่ะ สิเอาไปวางขาย ที่เหลืออยู่นี่ก็สิเอาไปมื้อนี้ ทุกมื้อก็บ่ได้ถ่ายดอก เพราะว่าบ่มีคนจับกล้องให้พี่น้อง เอ๊ะ ถ่ายเบิ่งว่ามันเหลือหลายปานใด น่าสิเหลืออยู่ประมาณสัก 3 4 5 โลนี่ล่ะมั้ง เอาไปขายแล้วประมาณ 10 โลแล้วบ่ เดี๋ยวเอาเทใส่พุ่นเลย ตัวใหญ่ดีอยู่นะ ตัวใหญ่ดีอยู่
แม่พ่อล่ะ แม่พ่ออยู่ไหน
เทื่อซ้อนได้เป็นเทื่อละ เป็นตัวนกบ่ขึ้นเลยพี่น้อง มันซ้อนหลายเทื่อแล้ว ซ้อนไปขายหลายเทื่อแล้ว ไข่น้ำ แม่น อ่ะ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เพิ่นสั่งส่ำนี้